รายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม บันทึกปรับปรุงรายการตอนสิ้นงวดและปิดบัญชี ปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้วนะคะ ให้กดเลือกที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ Workflow ค่ะ ลงรายวันค่ะ สมุดรายวัน จี เจ สมุดรายวันทั่วไป ถูกต้องแล้วนะคะ กดโอเคเลยค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ จากนั้นนะคะให้เปลี่ยนที่ช่อง Type นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น C ค่ะ ต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือน ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าแปด ถูกต้องแล้วนะคะ กดโอเคเลยค่ะ กดที่ปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ ระบบก็จะลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ โดยเดบิตขายสด สี่พันห้าร้อย บาท เดบิตขายเชื่อ สามหมื่นหกพัน บาท เครดิตสินค้ารับคืนและส่วนลด หกพัน บาท เดบิตรายได้จากการบริการทั่วไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เครดิตซื้อสด สามหมื่นห้าร้อย บาท เครดิตซื้อเชื่อ สี่หมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท เดบิตสินค้าส่งคืนและส่วนลด หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบ บาท เครดิตค่าธรรมเนียมธนาคาร หกสิบ บาท เดบิตต้นทุนขาย สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท เครดิตเงินเดือนพนักเงินเดือนและโบนัสพนักงาน ห้าหมื่น บาท เครดิตค่าจ้างและค่าบริการ ห้าพัน บาท เครดิตค่าน้ำประปา หนึ่งพัน บาท เครดิตค่าไฟฟ้า สี่พัน บาท เครดิตค่าโทรศัพท์ สามพัน บาท เครดิตเงินสมทบกองทุนประกันสังคม หนึ่งพันห้าร้อย บาท เครดิตค่าเสื่อมราคาเครื่องตกแต่ง แปดร้อยสี่สิบเก้าบาทสามสิบสอง สตางค์ เดบิตกำไรสุทธิประจำปี สามหมื่นสอง สามหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบเก้าบาทสามสิบสอง สตางค์นะคะ ยอดรวมนะคะของฝั่งเดบิตและเครดิตจะเท่ากันคือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามบาทยี่สิบสอง สตางค์นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ กด yes นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ